มาดูนะฮะเมื่อสักครู่นี้ก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยไอ้พวกหลอกลวงทั้งหลายเนี่ยมันก็จะใช้วิธีโฆษณาผ่านสื่อต่างๆใช่ไหมเราจะเห็นทางไหนล่ะบางทีในโลกออนไลน์นี่เยอะมากโลกออนไลน์ชวนไปลงทุน
ครับ อืม เออ
ชวนไปทำนู่นทำนี่นะครับแล้วก็หลอกเอาเงินเรานะไปเล่นพนันผิดกฎหมายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยล่าสุดน่าสนใจเรื่องนี้สำนักข่าวรอยเตอร์เขาเปิดเผยเอกสารบอกว่า รู้หรือไม่ รายได้จาก Meta เนี่ยคุณผู้ชม Meta ก็คือบริษัทคุม Facebook
ในเครือ Instagram
Instagram WhatsApp ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย
เออ
เขาบอกรายได้ของ Meta รู้หรือไม่ 10% เนี่ย มาจากโฆษณาหลอกลวงทั้งนั้นเลยฮะ
โอ้
ทั้งที่ Meta เขาก็พยายามจะมีเครื่องไม้เครื่องมือใช่ไหมในการกลั่นกรองในการที่จะแบนพยายามที่จะตาม เก็บนะครับไอ้โฆษณาอะไรที่มันผิดกฎหมายปรากฏว่าถึงขั้นว่าคุมไม่ได้นะครับรายได้ต่างๆที่มาจากสิ่งไม่ดีเนี่ย 10% ของทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับโดยสำนักข่าวรอยเตอร์เนี่ยได้รับเอกสารภายในของบริษัท Meta เจ้าของ Facebook Instagram และ WhatsApp แสดงให้เห็นว่าคาดการณ์ว่าบริษัทจะมีรายได้ประมาณ 10% ของรายได้รวมต่อปีหรือ 16,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยประมาณ 500,000 ล้านกว่าบาทมาจากโฆษณาหลอกลวงและสินค้าต้องห้ามทั้งนั้น
อืม
โดยเขาบอกเอกสารชุดหนึ่งที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อนสำนักข่าวรอยเตอร์เขาได้มาแสดงให้เห็นว่ายักษ์ใหญ่ Social Media รายนี้ถือว่าล้มเหลวในการหยุดยั้งโฆษณาจำนวนมากที่เข้าถึงผู้ใช้งานหลายพันล้านคนทั่วโลกบอกโฆษณาเหล่านี้รวมถึงแผนการอีคอมเมิร์ซและการหลอกลงทุนเช่นเว็บคาสิโนออนไลน์ผิดกฎหมายหรือกระทั่งการขายผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ที่เขาถูกห้ามใช้มาอย่างน้อย3ปีแล้ว
อืม
ก็ยังคงปรากฏอยู่บนแพลตฟอร์มเหล่านี้
ของหมดอายุอะไรอย่างเงี้ยของที่ไม่ได้รับอนุญาตเออ
ซึ่งคือเครื่องไม้เครื่องมือของ Meta ก็เหมือนกับว่าคุณไม่สามารถกลั่นกรองได้เพียงพอใช่ไหม
ครับ
ก็ยังจะหลุดรอดมาเข้าสู่ผู้บริโภคโดยเขาบอกว่าเอกสารฉบับหนึ่งในเดือนธันวาคมปีที่แล้ว 2024 เนี่ยระบุว่าบริษัทได้มีการแสดงโฆษณาหลอกลวงที่มีความเสี่ยงสูงให้กับผู้ใช้แพลตฟอร์มประมาณ 15,000 ล้านรายการในแต่ละวันนะฮะในทุกๆวันซึ่งเป็นโฆษณาที่แสดงสัญญาณชัดเจนว่าอันนี้เป็นการหลอกลวงเป็นการฉ้อโกงแต่ก็ยังเผยแพร่ออกมาเอกสารอีกฉบับหนึ่งในปลายปีที่แล้วบอกว่า
อืม
Meta มีรายได้ต่อปีประมาณ 7,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าคิดเป็นเงินไทยเนี่ย 2.26 แสนล้านบาทนะจากโฆษณาหลอกลวงประเภทนี้ในแต่ละปีเช่นกัน ขณะที่บริษัทเขาก็จะสั่งห้ามผู้ลงโฆษณาเฉพาะในกรณีที่ระบบอัตโนมัติเนี่ยเขามาจับใช่ไหมเขาจะตรวจจับบอทเขาเนี่ยว่าผู้ลงโฆษณามีความเป็นไปได้อย่างน้อย 95% ที่จะฉ้อโกงแต่ตามเอกสารเขาบอกหากบริษัทไม่แน่ใจนัก แต่ยังคงเชื่อว่าผู้ลงโฆษณามีแนวโน้มจะเป็นมิจฉาชีพ Meta จะเรียกเก็บค่าโฆษณาที่สูงขึ้นเป็นค่าปรับ โดยมีแนวคิดคือการห้ามไม่ให้ผู้ลงโฆษณาที่น่าสงสัยลงโฆษณานั่นเอง เอกสารนี้บอกว่าผู้ใช้ที่เข้าไปคลิกไอ้บรรดาโฆษณาหลอกลวงเนี่ย ก็แน่นอนมีแนวโน้มที่จะเห็นมากขึ้นใช่ไหมมันก็จะกลั่นกรองเลยว่าอ๋อคุณสนใจอันนี้มันก็จะเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาเนื่องจากระบบปรับแต่งโฆษณาของ
ครับ
Meta พยายามจะแสดงโฆษณาที่ผู้ใช้สนใจ ขณะที่เอกสารที่ทำขึ้นตั้งแต่ปี 2021 ถึงปี 2025 ครอบคลุมฝ่ายการเงิน การล็อบบี้วิศวกรรมและความปลอดภัยของ Meta สะท้อนให้เห็นถึงความพยายาม Meta ในการประเมินขนาดของการละเมิดบนแพลตฟอร์มและความลังเลของบริษัทในการปราบปรามในลักษณะที่อาจส่งผลเสียต่อผลประโยชน์ทางธุรกิจ การที่ Meta ยอมรับรายได้จากแหล่งที่สงสัยว่าเป็นการฉ้อโกงนั้นสะท้อนให้เห็นถึงการขาดการกำกับดูแลด้านกฎระเบียบในอุตสาหกรรมโฆษณาอันนี้รอยเตอร์เขาก็นำเสนอก็แน่นอนครับเรื่องใกล้ตัวนะ
ครับ
ใครที่ใช้ Facebook อะไรต่างๆทุกวันนี้เนี่ยก็โดนหลอกอยู่เป็นประจำในเมืองไทยก็เยอะ
คือถ้าเกิดจำกันได้นะครับว่าเมื่อ 6 ปีที่แล้วเนี่ย ทางสภาของสหรัฐเนี่ยเขาเคยเรียกมาร์คซักเกอร์เบิร์กไปพูดคุยนะเรื่องของการรับผิดชอบ ข้อมูลรั่วไหลต่างๆเรื่องของกรณีนะอีกหลายๆกรณีในปีถัดๆมาเนี่ยโฆษณาผิดกฎหมายใน Facebook Instagram นะครับอันนี้ก็เพิ่งสดๆร้อนๆในปีที่แล้วเรียกได้ว่าเป็นประเด็นตลอดนะ เพราะว่าทางสภาคองเกรสเนี่ยเขาอยากจะให้แสดงความรับผิดชอบหน่อยมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรหน่อยสำหรับคนที่ เด็กบางคนที่อาจจะโดนหลอกลวงผ่านแพลตฟอร์มของมาร์คซักเกอร์เบิร์กเขาเนี่ยก็อยากจะให้แสดงความรับผิดชอบนะครับ
ครับ